ไปที่ทางจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่เป็นถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหนึ่งเลยเวลาไปกาญจนบุรีเนี่ยแน่นอนว่าใครๆหลายคนก็ต้องนึกถึงการไปเที่ยวแพ
ค่ะ อืม
นะคะ ไปแพไปพักที่แพต่างๆค่ะ ทางจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จึงได้มีการติดตามความก้าวหน้าในการจัดระเบียบแพเพื่อปรับภูมิทัศน์ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นประธานการประชุมจัดระเบียบแพอำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ พร้อมด้วยท่านร้อยโททศพลชัยโกมิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และตัวแทนสมาคมชาวเรือชาวแพเข้าร่วมประชุมค่ะในการประชุมนะคะมีการติดตามความก้าวหน้าในเรื่องการจัดระเบียบแพพัก แพชั้นเดียว และแพสองชั้น โดยจะเคลื่อนย้ายให้เข้าไปจอดในสถานที่จอดแพทั้งบริเวณบึงบัวและบริเวณคลองด้านข้างสนามกีฬาสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้มีการขออนุญาตใช้พื้นที่ดำเนินการปรับพื้นที่ขุดลอกคลอง พื้นที่จอสำรวจ แล้วก็เตรียมติดตั้งไฟฟ้าประปา การจัดระบบสาธารณูปโภคต่างๆคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงกลางเดือนเมษายนปี 2564 ค่ะ รวมถึงการเตรียมก่อสร้างถนนที่จอดรถแล้วก็ห้องน้ำเพื่อให้บริการกับนักท่องเที่ยว เมื่อการดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ ทางชาวเรือชาวแพค่ะ ก็จะย้ายเข้าไปในทันที พร้อมทั้งได้มีการรับฟังข้อคิดเห็นแนวทาง ปัญหาความต้องการจากทั้งผู้ประกอบการแพซึ่งในภาพรวมส่วนใหญ่ก็ได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
อ่า